สวัสดีครับ ผมนายอีซา หะยีชะฮะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการระดับอาวุโสฮะ
กะนากะฮานานะเพียงการเด่นดาราค่ะ แล้วก็พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจะแนะนะคะ
ชื่อบากอริวาแมงครับเบยี หลายๆคนที่เรียกบาโบ
ชื่อนายมะยะมามะเร ทุกคนก็เรียกว่าแบยะนะตำแหน่งหัวหน้างานกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์นะครับแบยะจบคณะเทคนิคการแพทย์มหาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะ เอ็นซอยมกานะคะ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการค่ะ
ชื่อศรียาการเรงค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมเนาะ
ครับ ชื่อนายมูฮัมหมัดเยโรครับ เป็นหัวหน้าห้องกายภาพบำบัดครับ
ค่ะก็ชื่อนางคยะแซจินะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโซเฟียวาเตะ แพทย์แผนไทยชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
เป้าหมายในชีวิตที่อยากเห็นถ้าในในที่ทำงานก็คืออันดับแรกก็อยากเห็นความสำเร็จหลาย ๆ ด้าน ถ้าเรื่องของกลุ่มการพยาบาลในส่วนที่เป็นพี่เนาะก็อยากจะเห็น พี เอ็ม คิว เอ คิว เอ ที่ได้แบบสู่ระดับประเทศอะไรเงี้ยนะเราได้ เอช เอ เนาะ React Credit ของเราตอนนี้คืออยู่จะไป ห้า แล้ว ก็รู้สึกอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จระดับหนึ่ง แล้วคนที่เข้ามาในองค์กรนี้ก็อยากจะให้พวกเราอันทุกคนเห็นความสำคัญของการพัฒนาโรงพยาบาลในส่วนที่เป็นของ เอช เอ คิว เอ อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีมีความร่วมมือในการทำเพราะเป้าหมายของเราอยากให้โรงพยาบาลเรานี่เป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพนะ คุณภาพจริงๆนะไม่ไม่ใช่แต่คุณภาพแต่หน้างานอะไรเงี้ยค่ะ
เป้าหมายในชีวิตของกะจังที่อาจังเลือกอยู่ อี อาร์ เนี่ยเพราะว่าเป็นงานที่ชอบงาน อี อาร์ จะไม่เหมือนงานที่อื่นที่เขาจะต้องคอยคิวก็คือมาก่อนได้ก่อนแต่งาน อี อาร์ ไม่ใช่งาน อี อาร์ เป็นงานที่ ถ้าคนไข้ฉุกเฉินอันดับแรกที่ต้องช่วยชีวิตคือต้องมาที่หนึ่งไม่ใช่คนมาก่อนได้ก่อน เพราะฉะนั้นการแก้ไขสิ่งที่อาจารย์ประทับใจของงาน อี อาร์ คือกะจังสามารถที่จะเรียนรู้งาน อี อาร์ ได้ทุกเรื่องแล้วเรานำวิชาการที่ได้เรียนรู้หรือปฏิบัติมานั้นไปใช้ดูแลคนในครอบครัวเราได้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินเราดูแลได้หมดนี่คือสิ่งที่อาจารย์ภูมิใจเนาะ กะจังถึงเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพราะมีความท้าทายสูง
เป้าหมายในชีวิตหรือว่าเป้าหมายในการทำงานนะคะ ก็อยากให้แพทย์แผนไทยค่ะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของประชาชนของเจ้าหน้าที่หรือว่าของผู้มารับบริการให้มีสุขภาพดีค่ะ แล้วก็ และอยากให้หน่วยงานนะคะมีการพัฒนาทั้งในด้านการบริการและก็วิชาการยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เป้าหมายในการทำงาน ถ้าเป็นเรื่องของงาน ไอ ซี เนี่ยก็จะต้องเรื่องความปลอดภัยทั้งจะทั้งของเจ้าหน้าที่ของผู้ป่วยเนาะ คือทุกคนเนี่ยทำงานก็ต้องปลอดภัยไม่มีไม่ติดเชื้อ
เป้าหมายในการทำงานก็ ก็โรงพยาบาลจะได้เป็นนโยบายเกี่ยวกับอะไรนะโรงพยาบาลวิถีมุสลิมใช่ไหมบุคลากรส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมแล้วก็พี่น้องในพื้นที่ก็เป็นมุสลิม ก็ตรงนี้อยากจะให้ทุกคนที่ทำงานที่นี่ทำงานเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็เพื่อพี่น้องมุสลิมในอำเภอจะแนะของเรานะครับ
ที่นี่ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือผู้บริหารที่ ดูแลแบบ พ่อลูกแบบพี่ชาย กับน้องชายอะไรแบบนี้ประการที่สองคือร่วมงานผู้ร่วมงานซึ่ง มีความประทับใจ มากกับ น้องๆทุกคนในฝ่าย เวชแล้วก็ ทั้ง น้องหมอ เภสัชพยาบาล ก็คือเราอยู่กันแบบวัฒนธรรมของเรา
ความประทับใจที่มีโรงพยาบาล ก็ ประทับใจ ทั้งผู้บริหารทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้ผู้ผู้บุคลากรทุกท่านน่ะที่อยู่ที่อยู่ในโรงพยาบาลจันทร์เนี่ยผอ.ก็ใจดีเข้าถึงง่ายเพื่อนร่วมงานก็เป็นกันเองช่วยเหลือกันช่วยกันคิดช่วยกันทำงานส่วนบุคลากรทุกคนคือแม้เราจะผ่านที่ไหนอ่ะก็มีการทักทายสารสุขทุกดิบหมดเลยครับก็เลยประทับใจครับ
เป้าหมายหลักๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับคนไข้ก็คืออยากจะให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็สามารถอยู่ได้ในสังคมด้วยด้วยความปกติเพราะว่าเป็น เป็นพยาบาลที่ดูแลในเรื่องของยาเสพติดก็คือ มองว่าคนไข้พวกนี้เป็นคนไข้ที่ไม่มีใครอยากอยู่ร่วมด้วยในสังคมก็เลยพยายามทำให้คนไข้พวกนี้มีสภาพ คุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อสามารถอยู่ได้ในสังคมด้วยความปกติสุขค่ะ
ประทับใจในที่นี้คือตั้งแต่ก้าวเข้ามาเหยียบเข้ามาในโรงพยาบาลจะแนะก็คือ เราจะมี ผู้บริหารที่ดีนะคะคอยออบอุ้มพวกพนักงานในโรงพยาบาลได้ดีที่สุดนะคะก็คือเปรียบเสมือนกับว่า มือผู้บริหารเนี่ยคือ ประคองลูกหลานให้เจริญเติบโตได้ในที่ทำงานค่ะ
ประทับใจในตัวผอ.เนาะผู้บริหารของเราแล้วก็ ผู้ร่วมงานด้วยค่ะไม่ใช่แต่ผอ.ก็คือทำงานที่นี่มาก็คือมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ผอ.ยันคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมีความเป็นกันเองก็คือมันเป็นอะไรที่ประทับใจซึ่งหาที่อื่นได้ยากค่ะ
คติประจำใจเนาะก็ของอานาคือ คุยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าคือสติมาปัญญาเกิด อันนี้คือใช้ได้ในชีวิตประจำวันผ่านเวทีมาจากห้องคลอดนะก็จะพูดกับน้องตลอดเวลาเลยว่าเวลามีเคสฉุกเฉินอะไรก็ได้มาถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสติเราสามารถจะทำได้ แต่ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่คนไข้ฉุกเฉินจะยิ่งฉุกเฉินมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ
คติประจำใจก็คือการเรียนรู้ไม่มีไม่มีวันสิ้นสุดนะคะทุกคนรู้พร้อมที่จะต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนคติประจำใจของกะจังก็ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ เป็นสิ่งที่กะจังคิดว่าสำคัญที่สุด แล้วก็สำคัญต่อการดูแลคนไข้ด้วย เพราะถ้าเรารู้จักเอาใจเขาว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหนก็จะแก้เขาได้
คติประจำใจใช่ไหม ความพยายามไม่ทรยศความสำเร็จครับ
คติประจำใจเหรอ อย่ายอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น ต้องกล้าทำค่ะ เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
คติประจำใจนี่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าวันนี้ยังไม่สำเร็จก็ ทำต่อไปอย่าไปหยุดค่ะ
คติประจำใจนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แม้แต่ความสำเร็จก็ต้องจ่ายด้วยความพยายามและความอดทนค่ะ
คติในการทำงานคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ก็ยินดีต้อนรับค่ะน้องใหม่ทุกคนก็ ก็เข้ามาสู่ครอบครัวชาวโรงพยาบาลจะแนะเนาะก็ช่วยๆกันทำงานนะคะเพราะว่า อ่างานจะสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะคนคนเดียวเพราะฉะนั้นงานงานเราทุกงานสำคัญทั้งนั้นถ้าเราให้ความสำคัญกับมัน ก่อนที่คนอื่นจะให้ความสำคัญกับงานเราอะ เราให้ความสำคัญกับงานเราหรือยังประมาณแค่นี้เองถ้าเมื่อไหร่เราให้ความสำคัญงานเราเต็มที่กับงานเรา งานเราสำคัญเสมอทุกงานเป็นส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของหน่วยงานใหญ่อย่างโรงพยาบาลจะแนะ เช่นกันยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ
สำหรับบัญญาเองก็อีกประมาณสี่ปีก็จะเกษียณแล้ว อยากจะฝากโรงพยาบาลจะแนะกับ น้องๆรุ่นต่อไปช่วยกันพัฒนาดูแลโรงพยาบาลและดดูแลพี่น้องประชาชนในอำเภอจะแนะ เหมือนญาติพี่น้องเราคนหนึ่งนะครับขอบคุณ
สิ่งที่ฝากน้องๆก็ พยายามอย่าอย่าทำงานแค่ตรงหน้าพยายามทำมองให้เห็นภาพรวมว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราจะทำงานอยู่เนี่ยมันเพื่อเป้าหมายอะไรเพื่อคนไข้ใช่ไหมอ่ะแล้วเราต้อง ทำอะไรบ้างเพื่อคนไข้ก็คิดมาสอง สาม สี่อ่ะ ทำดีหรือยังถ้ายังไม่ดีอ่ะจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างอ่ะก็ดูถ้าแก้ได้แล้วดีแล้วอ่ะก็ต่อยอดอะไรได้อีกอ่ะประมาณนี้ครับ